สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับรายการ
เราท
เราทำคุณดู ครับวันนี้นะครับของเราทีม A นะครับก็จะมาพามาเล่นเกมนะครับคือเป็นเกมคำต้องห้ามโดย เกมเนี้ยมันมีกติกาดังนี้ก็คือ1เราจะมีคำนะครับที่อยู่ ที่เป็นมี4คำเป็นการสุ่มนะครับก็จะเอามาแปะบนหัวโดยที่ คนที่ได้คำนั้นเนี่ยห้ามพูดอย่างเช่นผมได้คำว่าเล่นอยู่บนหัวทุกคนในเนี้ยก็จะพยายามให้ผมพูดคำว่าเล่นนะครับก็คือเราก็จะมีบทลงโทษโดยบทลงโทษเราก็คือ มาม่าเผ็ดนะครับว่าถ้าเกิดใครแพ้นะครับก็จะได้กินมาม่าเผ็ดคนนี้คนเดียวเลยรับผิดชอบไปเลยครับเต็มๆ
ำน่ากลัวมาก
ใช่เผ็ดมากนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแจกจ่ายคำกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มคำกันแล้วครับอันนี้เป็นคำของพี่แคทก่อนเลยโอเค
กูขำเลยวะ
โอ้ย
นี่เอาพี่จอยพี่จอย
อันนี้เอาใคร ของพี่จอยพี่จอยพี่จอย โอเค
ว่าอะไรครับผม
คุณปารินพี่จอยปิดให้คุณปาริน
อ่าได้ อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ จัดไป
โอเคอ่ะของแบงค์
ของแบงค์ของแบงค์
เฮ้ยทำไมหัวเราะ
มองเห็นไหมเนี่ยลูกตา
โอเค
เฮ้ย
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมนะครับ
เดี๋ยวไล่ทีละคนนะ
ไม่ต้องไล่หรอกเดี๋ยวเริ่มเลย
คุยกันไปเรื่อยๆ
พี่แคทครับเรามาทำงานที่ซูซูกิเนี่ยพี่เป็นไงมีแบบดีไหม หัวเราะ ตอบดิเหนื่อยไหม
ก็งั้นๆล่ะ
ก็งั้นๆหรอ
เรื่อย
โอ้เรื่อยๆขายดีไหมพี่
ๆอืม ได้บ้างนะ
ได้บ้างอ๋อแสดงว่าไม่ค่อยเหนื่อยดีอยู่ที่นี่นะไม่ค่อยเหนื่อยเนาะ
อยู่กันแบบพี่น้อง
อ่าใช่ไหม
เออใช่ไหม
ใช่ เอาเก่งนะเนี่ยเก่ง
แล้ว แล้วเป็นไงอยู่ที่นี่อบอุ่นไหม
ผมเหรอ
เออ
เอ้ยผมรู้สึกว่ามันน่ากอดกันดีนะ
แบงค์อะ
หน้ากอดแบบไหน
ดูอากาศมาด้วย
นี่ เดี๋ยวพูดแล้ว เห็นไหมเห็นไหม
ไปแล้ว
เออ
ไปแล้วหนึ่งคน
ไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้ก็โควิดเนาะ
ใช่พี่
เออ
รู้ผมว่ารู้สึกว่าเหนื่อยกับมันมากเลยเว้ยพี่
แต่พี่อยากไปร้านเหล้าพี่บอกเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
เออ
คือพี่อยากเมาเหรอหรือว่า
พี่อยากเมาพี่
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
พี่ขาเมาอยู่แล้วเมาแล้วนอนทะเลแม่ง
อ๋อ พี่จอยอยากเมาไหม
ชอบเมาไหม
ชอบชอบ ชอบนะ
ชอบเมากินเหล้าอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย
ได้ได้
อ๋อ
พี่ชอบเด็กหนุ่ม
หนุ่มๆไม่พี่นี่ไม่ค่อยเหนื่อยอะไรเลยเนาะเรื่องเนี้ย
ๆเอ้ยพี่ชอบเด็กพี่ชอบเด็ก
เหนื่อยไหมถามจริง
ไม่นะ
ไม่เหนื่อย
อ่า
เหนื่อยไม่เหนื่อย
ไม่
ไม่เหนื่อย
ทำไมอ่ะ เขาแรงเยอะไง
อ๋อแรงเยอะ
เออพี่ฟิตพี่ฟิตพี่บอกเลยพี่ฟิตมาได้ทุกเมื่อ
รู้สึกตันนะคำมันยากๆไงไม่รู้นะ
เออใครคิดคำวะ
รู้สึกว่าคำยากนะไม่กล้าพูดนะ
เออ
พี่แคนรู้ไหมตัวเองได้คำอะไร
รู้
เฮ้ยจริงเหรออะไรอ่ะ
อะไรอะไร
เออรู้แล้ว เออรู้ก็รู้แบงค์รู้ไหม
แบงค์ว่าแบงค์รู้
เหรอ
เออ
แบงค์ได้อะไร
ได้แหละ
ฮะแบงค์ไม่บอกหรอก
อ๋อ
อ๋
เออ
พี่ไม่รู้ว่ามันได้อะไร
อ แน่ใจเราว่าไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
เออต้องไม่รู้ดิ
จริงป่ะ
เออ
อืม
ใช่ไหม
ไม่น่าจะมีคนหลุด
บี บีไปออกจากเกมแล้วบีพูดได้นะ
เอาพูดได้เหรอ
ได้ดิ
อ้าว
เออจริง
คุณ
คุณนั่งนิ่งไปเลยอ่ะทำไมอ่ะ
ที่ทำบนหัวพี่มันเกี่ยวกับอะไรเนี่ยฮะ
นี่ เออ
เออ
ยากนะยากนะ
ยากอยู่
เล่นเกมนี้เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยเหนื่อย
ไหนบอกว่ารู้
รู้รู้จริงรู้จริงจะลืมตัวรู้ว่ากูต้องเหนื่อยแน่เลย
เป็นไงเหนื่อย
รู้นะว่าต้องเหนื่อย
มาพี่จอย
โอ้ตายแล้ว
คือเอาง่ายเราได้คนแพ้สองคนแล้วแหละ
เออยังไงก็ต้องเหลือคนเดียว
เออ ใช่ไหม
ไม่แต่เราได้สองรอบนะเว้ย
เออแต่เรายังมีอีกรอบนึงนะ
เฮ้ยสองรอบเลยเหรอ
ใช่
ใช่
โอ้
ถ้าเกิดว่าคุณโดนออกสองเด้งคุณก็กินไปเลยเหมา
ตายแล้วไม่มีอ่ะพี่บอกเลยพี่แก่งพอ
เอออันพี่จอยแบงค์อยากถามเรื่องหนึ่งพี่ไอ้ธุรกิจเราเนี่ยไปเที่ยวก็บ่อยถูกต้องไหม เราไปเที่ยวบ่อยเนี่ยผมอยากรู้ว่าพี่ไปเที่ยวที่ไหนมาแล้วพี่รู้สึกว่า happy ที่สุด
ที่บ้าน
ที่บ้านเหรอไปกับที่บ้านเหรอหรือว่า
ที่บ้านเขาไม่เรียกเที่ยวนะเออ
ไม่เรียก
ที่บ้านเขาไม่ได้เรียกเที่ยวจอย
ไม่เรียกเลย
อย่างเช่นที่ผมรู้มาคือไปเกาะช้างใช่ไหม
เออ
อ๋อเกาะช้างนี่พี่ส่วนใหญ่พี่ทำอะไร
ปาร์ตี้ปะเมา
อ๋อ
แบงค์อะ ตายแล้ว
ยังไม่ทันจะคิดคำพูดเลยอ่ะ
แบงค์อะ กูเมากูเมา
ไหนดูไม่เมาเปล่าแกะออกมาดูดิ
เมาแหละขนาดเนี้ย
อันนี้ น่าจะคำว่าอบอุ่น
ไม่
อ้าวจริงเหรอคำอะไรวะเนี่ยไม่รู้เลย
ไม่ใช่
เอาเก็บไว้ดิเอาเก็บไว้
อ่ะ เอาเก็บไว้ไม่เฉลยเราไม่
เอ้ยก็มัน
ไม่เฉลย
เฉลยเราไม่เฉลย
ไม่เฉลยหรอกคนอื่นก็รู้หมดแล้วดิ
เอาให้แบงค์
เออมันก็จะเปลี่ยนเกมไง
เออก็เฉลยไปเลย
อ๋อ ไม่เฉลยดิเราพูดดิ
ไม่ใช่อบอุ่นเหรอ
อ่ะคิดว่าอะไรคิดว่าอะไร
แบงค์เป็นอะไรกับพี่เป็นอะไรกับพี่
เป็นน้อง
เออ
อ๋อ
เออ
ไปคิดว่าอบอุ่นนะเนี่ย อ่ะครับอ่ะก็มาอยู่ในรอบที่สองนะครับคำก็อยู่ในมือแล้วนะครับทุกคนเชิญแปะครับ โอเค
แอบดูเด้ว
โอ้
อะไรอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยคำแต่ละคน
อ๋อ
ไม่กล้าพูดก่อนเลย
จะทำเรื่องยังไงวะเนี่ย
จะเริ่มยังไงดี
แหมคุณหนุ่มก็สบายแล้วเนี่ย
โอ้ยคุณหนูก็ตากล้องไง
เออ
เออ ก็ไม่ค่อยอยากกินนะ
บี
ถ้า อ่ะ
ว่าคุณหนุ่มสบายไหม
เอายังคะ
เออ
เอาแล้ว
นะ
เอาแล้ว
ถ้าเกิดว่า
ว่า
ถ้าเกิดว่า เราไม่มีโควิดอ่ะ คุณอยากไปไหน อยากไปไหน อยากทำอะไร
อะไรอะไรพูดใหม่ดิอะไรอะไรนะ
ผมเนี่ ยอยากไปเที่ยว
ถ้าไม่มีโควิดตอนเนี้ย
อ่า
คุณจะไปไหน
เอ้า
คุณไงคุณไงคุณอะคุณอะ คุณอะไปไหน
คุณไปไหน
คุณอะ
คุณอะเนี่ย
คุณอะ คุณอะ
เออ
คุณอะทำอะไรคุณอะทำอะไรอยู่ ไปพูดคุณตามพี่ทำไมอะ
โอ้
เออ
อีกแล้วไม่เล่นแล้วเกมเนี้ย
นี่วันอยู่บ้านทำอะไรอะเราอะ
ผมอะเหรอ
เออ
อ่า
ที่ให้หยุดอยู่บ้านทำอะไร
ไปเที่ยว
ทำอะไร
อยู่บ้านนะใครไปเที่ยวกัน
เออ
ก็เที่ยว
เอ้าพี่ไปเที่ยวเหรอถ้าเกิดอยู่บ้านอ่ะ
เที่ยวปะ
โควิดนะ
เออ
เอ้า
แสดงว่าไม่เที่ยวเออ
ก็เที่ยวออนไลน์ไง
เออ
ใช่
เที่ยวออนไลน์เที่ยวทิพย์อย่างเงี้ยเหรอ
โดนสองคนอีกแล้ว ตาย
เอาอีกแล้ว
ตายแพ้แล้ว
เหรอ
แพ้แล้ว
ไม่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเราอะเราอยู่บ้านเรานอนเว้ย
อ่ะแล้วทำอะไร นอน
นอนแล้วพี่สั่งเซเว่นไหม
นอนนอนนอน
นอนมึงอะนอนไป
เรียบร้อย
เออ
ไปไวมาก
เออ เออ
รู้เปล่ารู้เปล่า
อันนี้คนที่ชนะ
แล้วจอยทำอะไรวันวันกินเยอะ
เออพี่จอยที่หนึ่งละ
กินเยอะไหมหิวบ่อยไหมหิวบ่อยไหม
หิว
เอ้า นั่นแหละ โอเค เยอะนอน
นอนไหมนอน
นอนไม่นอนไม่นอนนะ
เผลอตัว เผลอไปหน่อยอ่ะเราก็จะมาสรุปนะครับ
เรียบร้อย
คนที่แพ้ของตาแล้วออกคนแรกตลอดนะครับก็คือคุณปา
คุณบี
แน่ๆแล้วได้รับผิดชอบแล้วหนึ่งคนอยากกิน
นี่ไงเขาอยากกินไงเขาเป็นคนสั่งมา
คนต่อไปที่จะได้กินก็คือคน
พี่เอง
ที่แพ้นะครับอ่ะก็เราก็จะมาดู
number one ตลอด
หิวพี่หิวเมื่อเช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย
บทลงโทษของสองคนนี้กันนะครับโอเค
เขาอยากเขาหิวเขาอยากกิน
ไปเดี๋ยวเราไปต้มมาม่ารอเลยโอเค
ไปเลยจ้า
บทลงโทษของเรานะครับก็คือมาม่าเผ็ดนะครับโดยผู้แพ้ก็คือพี่แคทแล้วก็คนดีนะฮะ
เหมือนพร้อมเลยนะเรา
โอเค
เราไม่ได้อยากแพ้หรอก
สองคน
แต่อยากกินโอเคอย่ารู้เรื่องก็คือห้ามกินน้ำนะครับจนกว่าจะหมด
แต่เราอยากกิน
โอ้
โอ้
ย
ย โอเคมาปรุงเลยนะ
แล้วชนะได้อะไรชนะได้อะไร
ชนะก็ได้ทำไม่ได้
นี่ไงทำให้คุณกินไง
เนี่ย
นี่ยอมเหนื่อยให้เลยนะเนี่ย
โอ้โห นี่ไปเลยครับ
กินจะหมด
อุ้ยโอ้โห
มันจะหมดเปล่าอ่ะ
แค่เทอ่ะก็รู้สึกแล้วว่ามันเผ็ดอ่ะ
ดูดิ
โอ้ยตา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 ย
นี่นะฮะ
จัดไปหนึ่งนะครับ
โอเคอ่ะคุณคลุกได้เลย
แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราลองโรยท็อปปิ้งก่อนปิ้ง
โอ้โห
สาหร่าย กินน้ำไม่ได้หรอ
คลุกได้เลย
หน้าตาน่ากินนะครับ
เออหน้าตาดีนะแล้วก็กลิ่นเผ็ดเผ็ดแน่ๆ
โอ้ย ได้อยู่นะ โอ้ยน่ากินอยู่นะ
นี่ไงเขาบอกว่าเขาอยากกินแต่เมื่อวาน เออว่ะ
โอ้ยเฮ้ยหอมนะพี่แคทเนาะ
อ่ะให้กิน
เดี๋ยว
ให้กิน
หอมก็กินดิ
ชิมไหมชิมไหม
กินดิ
หาตัวช่วยนี่ หาตัวช่วยนี่นะ
ไม่ไหวบอกไม่ไหวนะเดี๋ยววิ่งไปเอาน้ำให้
มันเผ็ด มันสีมันไม่น่าเผ็ดเนาะจริงๆอะเนาะ
อืม
ลองดูลองดู
ไม่เคยกินเลยนะเนี่ย
เอาแล้วนะครับคำแรกนะครับถอดแมสก่อนนะครับ
ใครสรรหาวะ ฮะอย่าจริงๆบทลงโทษมีตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยให้เต้นได้ไหม
เอาแล้วนะครับไปแล้วคำแรก
อื้อหือ
เป็นไง
อร่อย
มีอย่าพูดนะ
โอ้ปากส้มเลย
โอ้ยสิวสิว
เฮ้ยสบายถ้างั้นอ่ะ
สิวสิวสิวมากเลย
อืม อืม
เป็นไง
โอ้ เผ็ดคูณสองก็คุณเลือกมาเองอะ
กินแล้วนะ
อืมเผ็ดจริง
ก็
น้ำหูน้ำตาไหลเฮ้ย
อะไร โฆษณาอยากเข้าได้นะครับ
มัน
มาเป็นไงรสชาติ
ตอนกินมันไม่เผ็ดนะแต่ตอนที่
มันหอมมันหอม
มันเคยกินไปแล้วอะ
ตอน
เออเนี่ย
เนี่ยมาแล้วใช่ไหม
มา
อุ้ยหน้าแดงแล้วอ่ะ
เนี่ยถ้าอยากฟังเสียงซีซ่าจากพี่แคทก็ได้เลยตอนนี้
ทรมานคนแก่ชิบหายเลย
ก็บทลงโทษก็เดี๋ยวปล่อยให้สองคนนี้เขากินกันไปนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาปิดคลิปกันเนาะก็คือเราก็จะฝากด้วยนะครับกับช่องเราทำคุณดูนะครับฝากกดไลค์กด
นี่เขากินกันไปก่อน ใช่
Subscribe นะครับถ้าเกิดชอบเกมแบบนี้ก็รอดู
ก็กดไลค์ให้เราอีก
กดไลค์ให้เราอีกแล้ว EP
ใช่แล้วก็
หน้ามา
คอมเมนต์มาเลยว่าอยากดูเกมของเราอีก
ได้เลย EP หน้าน่าจะมีแน่นอน
แล้วก็ เสนอได้ว่าอยากให้ลงโทษเป็นอะไร
ใช่อยากให้เปลี่ยนเป็นเต้นไหม เพราะดูแล้วทางนี้น่าจะไม่ใช่แนวเท่าไหร่จากการซีซัสโอเคสำหรับวันนี้นะครับรายการเราทำคุณดูนะครับของเราก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ขอลาไปก่อน
บายบายอ่ะมีไข่ลวกไหม
มีใคร